สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 13 มกราคมครับ 2568 นะครับ ก็ นะ <laughs> มันมีหลายอย่างอยากจะพรั่งพรู มันมีหลายอย่างอยากจะบ่น มันมีหลายอย่างอยากจะ ระบายนะ แต่ว่าก็ เมื่อ กลับมา คิดถึงความเข้าใจแล้วก็ ผมก็ว่า ก็ต้องยอมรับ อย่างนี้ดีกว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ค่อนข้างที่จะ ผิดหวังนะครับ แล้วก็ มันเหนือความคาดหมาย แล้วก็ เหมือนกับว่าณตอนนี้ณตอนที่นั่งลงคลิปเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยัง อื้อๆตึงๆ <laughs> ผมว่าหลายท่านคงเจอคงจะเป็น นะ เพราะว่า เราได้เปรียบค่อนข้างเยอะ นะครับ โดยเฉพาะการที่ แมนยูถูกไล่ออก นะดาโลถูกไล่ออกไป แล้วเรามีผู้เล่นมากกว่าเขาร่วมครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ อาศัยความได้เปรียบตรงนั้นได้ แล้วก็ได้จุดโทษ ก็ไม่ได้ โอ้โห นี่แหละมันก็เลยทำให้ แล้วพอมาถึงจุดโทษ ก็ มันเป็นอะไรที่ต้อง 50-50 แล้ว นะ เมื่อเราเอาเขาไม่อยู่ กดเขาไม่ได้ในช่วงของปกติ แล้วก็รวมถึงต่อเวลาก็ ทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับไปนะครับอ่ะ ฝาก ผู้สนับสนุนหลักของช่องTeeHuayด้วยนะครับผีละอาบูเลต14นะสำหรับร้านที่อยู่ในแอปสีม่วงนะครับตัว L นะครับฝากพี่น้องไปด้วยละกัน เป็นพี่น้อง FC ที่เปิดร้านอยู่ในนั้นครับ เป็นร้านที่ให้เช่าวัตถุมงคล ของที่ระลึกเกี่ยวกับวัตถุมงคลนี่แหละนะเครื่องรางของขลังตามความเชื่อของท่านนะทั้งเหรียญทั้งตะกรุด อยากได้ของแท้เพียงแค่คลิกเท่านั้นเองนะครับสำหรับวิระอบูเลต14เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะก็ช่วยสนับสนุนพี่น้องที่เป็นแฟนปืนใหญ่กันด้วยนะครับ เพราะว่า พี่เขาก็มีน้ำใจที่อยากจะสนับสนุนช่องนะแม้ว่าสถานการณ์ของทีม <laughs> อย่างนี้แต่ว่าเอานะถือว่าสนับสนุนช่องก็ถือว่าให้พี่น้องช่วยไปสนับสนุนพวกเรา ต้องใช้คำว่าสนับสนุนพวกเดียวกัน นะให้มากๆตอนนี้ทั้ง สภาพจิตใจทั้งในเรื่องต่างๆต้องสนับสนุนกันอ่ะต้อง support กันต้อง back up ให้กันอย่างมากๆเลยด้วยสถานการณ์ตอนนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับไปเช่ากันได้ไป กดหาดูกันได้ผมจะปักลิงก์ไว้ในช่องเพิ่มเติมครับวีระอมูเลต14นะครับหรือวีระอมูเลต14นะครับก็ฝากขอบคุณด้วยที่เป็นสปอนเซอร์หลักมีน้ำใจให้กับTeeHuayนะครับรวมถึง ทักไลน์กันมาครับ TONTCRAB ครับต้นครับแน่นะครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ1กล่อง100กรัม320บาทส่งทั่วไทยครับถ้าเผื่อสั่งเป็นแพ็กเกจก็ เพียงแค่3กล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่กล่องละ300บาทเท่านั้นเองครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayครับ ผมบอกพี่น้องแล้วใช่ไหมว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าผลการแข่งขันมันจะออกเป็นไงผมจะกลับมาเจอพี่น้องทุกๆเช้านะครับ ไม่ป่วยโรงพยาบาลไม่มีอะไรซะก่อนนะผมยังไงผมก็จะกลับมาเพราะว่าผมคิดว่าผมแข็งแรงพอ นะครับแล้วก็หวังว่าพี่น้อง คงจะเข้ามากลับมาสนับสนุนTeeHuayกันด้วยกลับมาสนับสนุนช่องกันด้วยเพราะว่าผมเข้าใจสภาพของพวกท่านนะว่าสภาพจิตใจของท่านตอนนี้ ไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ค่อยดีผิดหวังนะครับโดยเฉพาะเมื่อเหตุการณ์เมื่อคืนนะเราน่า จะปิดจ็อบได้นะครับโหมีหลายลูกที่เรามีโอกาสนะ ผมไม่ลงลึกถึงรายละเอียดแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายท่านคงได้เห็นรูปเกมกันแล้วนะเราก็มีทั้งดาวิดไลย่ายูเลียนทิมเบอร์ซาลีบามากันเยสไมลุยสกิลลี่นะครับ กัปตันมาตินเอกาพี่จอจินโยนะมิเกลเมริโน นะครับคาเบนเจซุสคาแวตกาเบนมาเตลี่ก็ต้องลงในสภาพที่ถือว่าพร้อมที่สุดครับลาฮิมเซอร์ลิงลงมาดิแคนไลซ์ลงมาเลโรทอสซาโทมัสปาเตลงมาเคลันเทนลงมา แล้วก็ ถือว่าเอาเท่าที่มีอยู่ในสภาพที่3วันแข่ง3วันแข่ง นะ3วันแข่งที3วันแข่งทีครับขณะที่แมนยูเขาก็ สดกว่าอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานว่าสดกว่าแต่ว่าด้วยในความสดกว่าแต่เราก็สามารถที่จะคุกคามเขาได้มากกว่าจริงๆนะก็ต้องยอมรับนะเรามีโอกาสยิงครับโอ้แต่ว่าลูกของมาร์ตี้ก็ออฟไซด์จริงๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าออฟไซด์แม้ว่าบอลจะ ไปฉลับกองหลังนะแต่ว่าการที่มาร์ตี้ออกตัวก่อน ออกตัวไปก่อนนั่นคือจังหวะที่เขาไปเล่นบอลก็คือออฟไซด์ลูกที่เราไม่ได้ประตูก็ต้องยอมรับนะส่งลูกที่เราเสียประตูก็ต้องถือว่าเป็นความ โชคร้ายผมไม่ใช้คำว่าผิดพลาดนะครับเป็นความโชคร้ายเป็นการว่าจังหวะไม่ดีในการที่มากันเยสหม่งสกัดบอลและบอลมันไปติดการาโช นะจังหวะนั้นเราก็ เขาก็มีโอกาสสวนแค่นั้นนะไม่กี่ครั้งเองอะนะแล้วก็ มันเป็นจังหวะที่โชคไม่ดีนะการหม่งไปสกัดติดไอ้การาโชของมากันเยสนะครับก็พยายามที่ สกัดบอลเพื่อจะหม่งบอลชงให้เพื่อนเล่นต่อไงเพราะตอนนั้นเรากำลังเล่นเกมรุกกำลังขึงเกมรุกนะครับแต่ว่าบอลมันก็ไปติดการาโชและการาโชเองก็อาศัยความไวนะความรวดเร็วก็เปิดจ่ายให้กับบรูโน่แฟร์นันด์ยิงแบบสวยต้องยอมรับว่าเขายิงสวยแต่ว่า ตัวของเราเองก็มาได้ประตูครับจากมากันเยสเหมือนกันมาแก้ตัวได้เอี้ยวตัววอลเล่ลูกนั้นไม่ง่ายนะแต่ก็เอี้ยวตัววอลเล่บอลลูกนั้นก็ถือว่า เรากลับมาสู่เกมได้ดีครับก็ลูกฟาวไหมของดาโลก็ไปดูเอาละกันเนาะเขาหงายปุ่มเข้ามา เป็นการเข้าที่อันตรายครับมิเกลเมริโนอาจจะกระโดดหลบแต่ว่ามันก็เป็นการเข้าที่เปิดมา2เท้าอ่ะแล้วก็อันตราย อันนี้แล้วแต่ผู้ตัดสินเลยนะก็แต่ว่าถามผมจังหวะนั้นก็ควรจะต้องโดนเพราะว่ามันเข้าไปลักษณะเข้าไปแบบอันตรายนะก็ แต่ว่าหลังจากที่เราได้10คนเราได้เปรียบแล้วเราก็บุก ต่อนะพยายามที่จะเอาลูกที่2ครับทั้ง พี่ข้าวดิแคนไลซ์นะครับโหม่งโอ้โหลูกนั้นก็โล่งๆนะแล้วก็ คายฮาวเวิร์ดช่วงท้ายเกมโอ้โหหลุดเข้าไปเป็นเดี่ยวๆเลยคายฮาวเวิร์ดมีโอกาสในกรอบเขตโทษ2ครั้งแต่ยิงแบบ ลูกแรกยิงเท้าซ้ายแป๊กออกลูกหลังก็ยิงออกแบบ นะมันก็ในวันที่มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่อ่ะแล้วก็ ลูกจุดโทษของมาร์ตินเอเดนการ์ดด้วยโอ้โหก็ อันนี้ผมไม่โทษนะผมไม่โทษแหละ ผมไม่โทษแหละมันเป็นจังหวะในเกมอ่ะความกดดันอะไรต่างๆมันมีอ่ะ ไม่รู้จะโทษเพื่ออะไรนะเขาก็พยายามยิงไปทางมุมแล้วแต่ไอ้บันยังดีก็มันพุ่งดีก็ต้องเครดิตประตูเขาด้วยนะไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ก็ต้องยอมรับทำใจนะเรามีโอกาสได้หลายครั้งแต่ว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงดูอึดอัดอึดอัดอึดอัดครับแล้วพอมาถึงในช่วงของการต่อเวลา ผมก็บอกอ่ะ50-50 ละนะถึงเวลานั้นตอนนั้น อะไรเกิดมันก็ต้องยอมรับไม่ได้ก็ต้องยอมรับไม่ได้ครับแล้วก็สุดท้ายคาแวตก็ยิง ติดเซฟไปแล้วก็ทางแมนยูก็ยิงดีเหลือเกินนะ5คนยิงเข้ารวดเลยเราก็ไม่ต้องยิงลูกที่5ครับก็ ตกรอบ3ไป เหมือนเดิมครับเท่ากับปีที่แล้วนะครับก็ผมว่าหลายคนก็คงจะ ผิดหวังอ่ะนะแล้วก็ แต่ว่าในความผิดหวังผมว่า ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกัน ผมว่า สิ่งที่และการนี้รายการนี้ไคเบนเจซุสเจ็บด้วยนะครับและเจ็บเข่าเจ็บที่เดิม โอกาสยาวโอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราแทบจะไม่เหลือตัวผู้เล่นละ เราแทบจะกลายเป็นทีมที่ เกือบพิกลพิการทั้งทีมละและขาดตัวหลักไปอีกด้วย นะผมว่าสิ่งที่บอร์ดควรจะทำนะตอนนี้ผมว่าน่าจะแล้วนะ ควรจะต้องกระโจนเข้าสู่ตลาดแล้วนะควรจะต้องขยับแล้วอันนี้ความเห็นผมนะครับจะขยับหรือไม่ขยับอันนี้ผมไม่รู้จะซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้าความเห็นผมบอกว่าตอนนี้สถานการณ์แนวรุกตอนนี้มันวิกฤตจริงๆต้องใช้คำว่าวิกฤตนะครับการขาดบูกโยซาก้าแล้วก็ตอนนี้เราขาดไคเบนเจซุสซึ่งการขาดบูกโยซาก้าเราก็เห็นอยู่แล้วว่า มิติในเกมบุกการเคลื่อนที่ในข้างบนมันไม่มีเลย มันส่งผลโดยรวมของภาพรวมมาหมดเลยอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับใครเห็นต่างอะไรก็เม้นมานะตอนนี้ มันประกอบกันหลายเรื่องทั้งเรื่องผลงานทีมด้วยนะครับผลงานทีมเสมอไบรตันแพ้นิวคาสเซิลคาบ้านแล้วก็มาแพ้แมนยูอย่างนี้อีกเนี่ยตอนนี้ ผลงานทีมบวกกับจำนวนผู้เล่นที่เหลืออยู่และคุณภาพตอนนี้ มันไม่ได้แล้วอ่ะความเห็นผมนะ มันไม่ได้แล้ว ถ้าเราจะก้าวต่อไป ถ้าเราจะ control ในเส้นทางทั้งพรีเมียร์ลีก control ทั้งในเส้นทางของ UCL ต่อไปณตอนนี้ มันไม่ได้แล้วนะครับผมว่าพี่ต้าเองก็อยากจะได้เสริมแหละ อยากจะได้เสริมแน่นอนครับแต่ว่า เงื่อนไขมันมีเยอะนะแล้วก็ทำให้ ปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แบบ พูดตรงๆเรื่องการเงินเรื่องของ PSR เรื่องของอะไรพวกนี้มันก็ทำให้อาจจะขยับได้ไม่ได้ดั่งใจ นะไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจพี่ต้าด้วยไม่ได้ดั่งใจเราด้วยแต่ถ้าถามผมตอนนี้มันต้องเอาแล้ว มันต้องเอานะครับ คือมันดีที่สโมสรเราอ่ะมีความรอบคอบในการใช้เงิน มีมาตรการรัดกุม มีมาตรการที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดระเบียบวินัยดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคือเข้าใจแต่ว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างบางสถานการณ์ณตอนนี้ มันต้องเสี่ยงแล้วอะมันต้องเอาแล้ว มันต้องยอมทุ่มแล้วอะถ้าคุณอยากจะ ไป ต่อให้มากกว่านี้ ไม่ต้องโทษพี่ต้านะครับผมบอกเลยบอกว่าผมไม่โทษพี่ต้าแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นักเตะเราเจ็บไปไหมตั้งแต่ต้นปีมาเจ็บแบนแล้วตอนนี้ก็เจ็บแบบแล้วการเจ็บแต่ละครั้งเนี่ยมันเจ็บที่ key man ด้วย key man คนสำคัญมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาและคนที่ทดแทนลงมาทดแทนไม่ได้ และเห็นได้ชัดนะครับว่า เราทดแทนไม่ได้จริงๆนะก็ตอนนี้ต้องบอกว่าไง 4-5 ปีมานี้พี่ต้าสร้างทีมมาจากที่เราไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ หลังจากที่ป๋าเวนเกอร์มาสิ่งที่เราทำก็คือการกระเสือกกระสนการดิ้นรนเพื่อจะเข้าสู่ไปแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันยากเหลือเกินจำได้ใช่ไหม แต่พอพี่ต้ามาปุ๊บปีแรกก็คว้าแชมป์เอฟเอคัพแล้วก็ กลับเข้าไปเล่นบอลยุโรปและสุดท้ายเราก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก แบบมีลุ้นด้วย มีลุ้นในการที่เราจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยเก่งเกินตัวที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะและยิ่งปีที่แล้วนี่เราลุ้นเขาจนถึงนัดสุดท้าย เราต้องมองมาว่าตั้งแต่เขาเข้ามาจนถึงณปัจจุบันเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงยังไง มันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ตอนนี้รูปเกมการ control ทุกอย่างมันอยู่ในมือเราหมดแล้วอ่ะ การ control เกมการขึ้นเกมการออกซ้ายออกขวาทีแต่ว่าจังหวะทีเด็ดทีขาด มันไม่ได้ดั่งใจ เนื่องจากว่าเราไม่มี คนที่ทำแบบมีประสิทธิภาพใช่หรือไม่ คาแวตโอเค นะตอนนี้นะครับ เขาไม่ได้เป็นศูนย์หน้าประเภทที่แบบหลบแล้วก็หายไปจากเกมแต่ว่าเขาพยายามที่จะหาจังหวะพยายามที่จะหาช่องว่างเรื่องออกมาลองดูดีนะพยายามที่จะฉีกตัวเองไปรับบอลพยายามที่จะหาพื้นที่ให้ได้เปรียบในการที่จะให้เพื่อนมันส่งบอล พยายามทำทุกอย่างแล้วแต่จังหวะจบสกอร์อาจจะไม่เฉียบคม ต้องแยกกันนะเขาหาจังหวะได้ดีครับดูเมื่อคืนจังหวะเมื่อคืนมีโอกาสเข้าไป ให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ 3-4 ครั้งแต่ว่าจังหวะที่จะทำประตูเพื่อที่จะปิดสกอร์เนี่ย มันไม่เด็ดขาด คือมันไม่ได้เงียบหายไปทั้งเกมคายแบบไม่ได้เงียบหายไปแต่เขาพยายามอยู่แต่ว่าด้วยโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่มีประสิทธิภาพ มากพอนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ต้องทำใจนะ ไม่รู้แต่ถามผมอะผมว่า บอร์ดคงต้องเอาแล้วนะครับในที่วันที่มันเรดาร์ไม่ติด ซึ่งมันก็ติดหลายเป็นหลายวันละวันที่เรดาร์ไม่ทำงานซึ่งมันก็เป็นมาหลายวันแล้ว มันก็ต้องยอมรับอย่างนี้ให้ได้แล้วก็ผลมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับความมั่นใจสีหน้าสีตาเห็นเลยนะ ผมไม่โทษใครนะผมบอกจริงๆนะผมไม่โทษเลยนะไม่โทษกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดด้วยที่ยิงจุดโทษไม่ได้คายแวตฤดูกาลที่แล้วเขา ก็ทำประตูให้เราเยอะ คือไม่ได้มาอวยไม่ได้อะไรนะเพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอช่วงจังหวะเนี้ย มันพลาดมันพลั้งขึ้นไปเราก็ต้องมองย้อนกลับไปดูข้างหลังก่อนหน้านั้นคายฮาแวร์ตก็เคยทำให้เราดีใจมาหลายครั้งถูกป่ะ ทำให้เรามีความสุขทำให้เรา happy หลายครั้งยิงประตูสำคัญหลายครั้งเพราะฉะนั้น ผมยังบอกว่าผมจะอยู่บนความเข้าใจ แต่ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้มันไม่ได้ดั่งใจ <laughs> มันไม่ได้ดั่งใจแต่จะไม่กลด่าเขา ความคิดผมนะคนอื่นยังไงผมไม่รู้นะก็ ผมว่า ผมยังคงสนับสนุนต่อสำหรับตัวผมนะผมยังคงโอเคกับคายฮาแวร์ตอยู่แต่ถ้าเผื่อเรามีทางเลือกได้เรากล้าเสี่ยงได้เรามีช่องทางที่ตั้งแต่คนไหนจะเข้ามาได้เพื่อเสริมเกมรุกของเรา ควรจะต้องเอาแล้ว ควรจะต้องเอา ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้น บูกาโย ซาก้ากลับมาในพื้นที่ฟิตเนสแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะแต่ว่านู่นเลยก็กุมภามีนา ซึ่งยังไม่แน่นอนทีมแพทย์ก็ยังไม่ได้ฟันธงด้วยว่าบูกาโย ซาก้าจะกลับมาเมื่อไหร่ใครไม่จะรู้เจ็บเมื่อคืน หนักเลยอันนี้หนักเลยเจ็บหัวเข่าด้วยอีธานเวเนลี่ครับก็ อีกประมาณเดือนหนึ่งเพราะนั้นตอนนี้แนวรุกเราล้วนๆเลยนะครับ แนวรุกเราล้วนๆเลยที่ ขาดหายไปเพราะฉะนั้น เรายังคงต้องการนะครับผมบอกเลยนะตลาดหน้าหนาวเนี่ยยังคงต้องการความรู้สึกผมนะความอยากของผมนะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับ ทางบอร์ดบริหารทางทีมว่าจะเอาอย่างไงนะจะเอาอย่างไงตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าถ้าเผื่อเราอยากจะต่อสู้เราอยากจะเป็นผู้ท้าชิงเราอยากจะอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ ซึ่งผมจะขอพูดตรงๆนะว่าเรายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีก เราจะต้องเสริมทัพแล้วเราจะต้องทำอะไรให้มันมากกว่านี้แล้วนะครับก็ พี่ต้าพามาถึงจุดนี้ได้ถ้ามันจะไปต่อถ้าเผื่อบอร์ด support อีกนิดนึงก็ว่ากันถ้า support แล้วมันยังไปไม่ไหวก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกเพราะมันเป็นเรื่องของ กฎเกณฑ์นะครับแล้วก็ มีหลายเสียงที่เรียกร้องให้พี่มิเกล อาร์เตต้าเอา นะมีหลายเสียงให้ปลด ผมว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา ยังไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเขายังอยู่ในสัญญาและมันยังไม่ได้ เราต้องยอมรับนะว่าเราหวังในเส้นทางไหน เราหวังในเส้นทางไหนเราตั้งเป้าหมายกับเส้นทางไหนนะ มันยังไม่ได้ถูกทิ้งห่างเป็น10 แต้มยังไม่ได้แบบโอ้โหแบบอันดับหล่นไปเรายังอยู่อันดับ2อยู่เลย เรายังอยู่อันดับ2อยู่นะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ต้องเอานะตก FA ครับแล้วเดี๋ยวไอ้ลีกครับ <coughs> ก็ต้องไปวัดกันอีกทีนึงกับนิวคาสเซิลถ้ามันจะตกก็ต้องตกนะอย่าง FA ครับเมื่อวันก่อนผมก็บอกอะไรเกิดก็เกิดถ้าตกตกก็ตกไปเอาก็ถือว่าถ้าบอกในแง่ดีก็คือเอาวะแมตช์แม่งน้อยลงไปไม่รู้ผมมองอย่างเงี้ย เข้ารอบก็ดีใจถ้ามันตกก็เอาวะแมตช์แม่งก็น้อยลงไปไม่ต้องไปเหนื่อยนะก็แมนยูก็ได้พักมาเห็นไหมจากแมตช์ กับลิเวอร์พูลเนี่ย เขาก็ได้พักของเราต้องมาเตะกลางสัปดาห์หนาวหนาวฝ่าลมหนาวเลยสภาพทีมมันก็ มันความสดมันไม่ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็ ผมคงไปบอกอะไรใครไม่ได้แต่ถามตัวผมผมว่าผมทำใจได้ ผมยอมรับได้นะกับสิ่งที่เกิดนะตอนนี้ แล้วก็อยากจะวิงวอนเรียกร้องเลยบอกว่า เราควรจะต้องหานักเตะใหม่มาเสริมทีมได้แล้วถ้ายังอยากที่จะอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เพราะตอนนี้ เราพิการแล้วนะครับโดยเฉพาะแนวรุกเพื่อนๆพี่น้องเห็นเป็นยังไงก็ว่ากัน ไม่ได้มาบ่นนะมาพูดถึงความจริงแล้วก็ไม่ได้มากดด่าด้วยผมบอกแล้วผมว่าผมไม่อยากจะกดด่าทีม เพราะเราเข้าใจว่าอะไรอะไรมันเกิดขึ้นนะครับแล้วด้วยรูปทรงเมื่อวานก็โอเคเพียงแต่ว่าเรา control ได้เพียงแต่ว่าความเด็ดขาด นะความเป็นเพชฌฆาตของเรา มันไม่มีก็ต้องยอมรับไปอย่างนี้อ่ะฝากสำหรับสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับสำหรับพี่วีระอมูเลต14นะครับก็ เข้าไปกดดูไปพูดคุยไปเข้าเยี่ยมชมกันหน่อย ผมบอกไงว่า พี่เขาให้ใจเรามาเป็นสปอนเซอร์ให้ผม สิ่งที่พี่น้องก็คือเข้าไปกดนะครับ เข้าไปกดเข้าไปเยี่ยมชม จะเช่าจะอะไรไปคุยกันเผื่อจะเจอของถูกใจไปพูดคุยกับพี่เขา สำคัญคือเข้าไปกดเข้าไปชมหน่อย ให้กำลังใจกันหน่อย อย่างตัวผมมาเข้าให้กำลังใจช่องผมด้วยนะเข้ามาพูดคุยเข้ามาดูเข้ามา เพิ่มยอดวิวให้หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกำลังใจกันนะ ตอนนี้ทุกคนต้องการกำลังใจนะครับ ทุกคนเลยทุกฝ่ายเลยทีมก็ต้องการกำลังใจ คนทำช่องก็ต้องการกำลังใจ ผมเป็นช่องเล็กๆครับผมบอกเป็นช่องเล็กแต่ว่าผมตั้งใจ แล้วผมไม่หนีหายด้วยผมบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะมาเจอกับพี่น้องทุกเช้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจไหมเป็นไปอย่างที่เราต้องการไหมผมยังคงมาเจอทุกท่านครับสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับฝากหมึกแก้วด้วยละกัน ทักกันมา TONTCRAB นะครับต้นครับทักไลน์กันเข้ามานะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์หลักด้วยวีระอาบูเดต14ด้วยนะครับ ดูคลิปเป็นยาวนะครับให้กำลังใจกันหน่อยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และทั่วประเทศพรุ่งนี้ผมค่อยขออนุญาตมามีบทสัมภาษณ์แล้วนะแต่วันนี้ยังไม่ได้ขอพูดถึงบทสัมภาษณ์แล้วกัน แล้วก็มาเจาะแต่ละคนแล้วกันว่าเมื่อคืนเป็นยังไงนะครับเชิดหน้าเดินหน้าต่อ support ทีมให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ